เอาอี
ผู้สร้างของเดิม
ของเมื่อกี้ผ่านหน้าวัดอะ
อ่า
มันจะเข้าเมือง
แต่มันไปได้ใช่ไหม
มันไปได้ดูดิ ไปไกลเลยเพื่อนเนี่ยยาวเลยเบิร์ดเจอปูนะเต้ นะเต้จับได้ไหม
ไอ้เหี้ยเครื่องร้อนไอ้สัส
เอาสุดท้ายเอาเอาอี ไปไหม
ไปแล้ว
เดี๋ยวช่วยงมไหม
โอ้ย
อีเรามีอะไรมาเนี่ยของสำคัญปะเนี่ย
ฮะ ฮะ
ของสำคัญปะเนี่ย
อะไรอ่ะ
มีอะไรสำคัญปะเนี่ย
โถสำคัญหมดเลยเหรอกู
นาเต้เป็นไง
ดำก่อน กล้องกล้องมีพังไหม
ไม่ฟังไม่ฟัง เฮีย เอาไอสัตว์เก่งยิบหาย เฮีย งงมาได้ไงอ่ะ
เอา
อย่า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 เปิดเครื่องนะ
เอาเหี้ยกันน้ำเฉยไอสัตว์
ปิดเครื่องก่อนปิดเครื่องก่อนปิดเครื่องก่อน ปิดเครื่องก่อนปิดเครื่องก่อน ปิดเครื่องก่อน ปิดเครื่องหรือค้างไอ้เหี้ย ค้างไหมเนี่ย
ไปถาง
ปิดเครื่องปิดเครื่องอย่าเพิ่งเปิดนะ ตอนมึงเอาไปน่ะมึงไปแช่ถังน้ำแข็งไอ้ถังอะไร
ถังน้ำแข็งได้หีไอสัตว์ถังน้ำแข็งเหี้ยอะไรได้เหี้ย
พูดผิด ถังข้าวสารไอ้เหี้ย
นี่ กูก็มีถังน้ำแข็งไอสัตว์
ไม่เมื่อเจอปูนะเต้จับได้หรือเปล่านะเต้ นะเต้ไหวเหรอเพื่อน ได้ไหมเพื่อนได้ไหม
โอ้ย อื้อหือระเบิดหวานเจี๊ยบพี่ครับ
อันเจี๊ยบ งานนี้ ที่อยู่มิกปูเฮ้ยเต้มันสู้ว่ะมันสู้ว่ะเพื่อนมันสู้
สู้เหรอผมมันจะสู้อะไรนะได้
หวานเจี๊ยบเลยนะนะเต้ หมูนะเต้เอาไงอะเพื่อน มันสู้มันสู้ นะเต้เราเจอปูนะแลกกับโทรศัพท์วิ่งตกน้ำไปที กระโดดตกน้ำดีนะเราสับนะเต้กันน้ำนะเพื่อนๆกันน้ำหรือเปล่าไม่รู้
กันน้ำหรือเปล่าไม่รู้
แต่ที่รู้นะเต้โดดลงไปแล้วโดดไปงม
จะรั่วเลยนะเบิร์ต
โคตรเท่เลย
โอ้ ฮะ
มาจังหวัดยังไงอะ
มีเชือกฟางวะ
มึงถามหาเชือกฟาง ไอ้เหี้ยถามหาเชือกฟางตรงนี้
ถามว่าเชือกฟาง
ใส่ถุงไว้ก่อน โอ้หวานเจี๊ยบครับ
หวานเจี๊ยบ
เย็นดีกว่ายังง่วงเลยครับกู
ทรงนี้โคตรชอบเลย
อือหือ แน่นๆเลยเพื่อน
ติดตามก่อนเว้ย เป็น บุญ ตา น้าเหลือเกิน
อืม อีเหี้ยหาเรื่องอีกแล้ว
สักพักเมียกูมา ลั่น
หาเรื่องกับมึง